สวัสดีครับผมเกมนะครับ Support Sale นะครับวันนี้ผมก็จะนำนิสสันแอเมร่านะครับผมไปส่งมอบรถให้ลูกค้ากันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็คันนี้นะครับโปรที่ได้รับไปนะครับก็คือจองในไลฟ์เก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็แถมฟรีนะครับกล้องติดหน้ารถนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะตามไปส่งรถลูกค้ากันที่หน้าบ้านครับเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวตามไปชมเลยครับผม ไปครับไปส่งรถกัน
ชื่อแพรวพันธ์กิตนันท์ค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการที่กรมป่าไม้ค่ะ ทางช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ เอ่อก็ที่เห็นครั้งแรกนะคะ ก็รถสวยค่ะ แล้วก็ราคาถูกค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ ถ้ามีคนสนใจอยากได้รถมือสองดีๆสักคันก็แนะนำค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย